สวัสดีค่ะ
วันนี้กลุ่มพวกเราจะมานำเสนอเรื่องปอดและกล่องเสียงค่ะ สมาชิกมีดังนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวนริศราวงศ์นามนค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวนินภา ทวีจิตค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาววริศราก้อนจินดาค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนิธิพรเกิดโนรามค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธิดารัตน์ ดิสทันค่ะ
ปอดและกล่องเสียงซึ่งเป็นอวัยวะสำคัญในระบบทางเดินหายใจของมนุษย์ ทั้งสองอวัยวะนี้มีบทบาทในการทำให้เราหายใจ รับออกซิเจนและขับคาร์บอนไดออกไซด์ รวมถึงการสร้างเสียงเพื่อการสื่อสารค่ะ
เริ่มต้นกันที่กล่องเสียงกันก่อนเลยนะคะ กล่องเสียงตั้งอยู่ระหว่างคอหอยและหลอดลมค่ะ ทำจากกระดูกอ่อนหลายชิ้นส่วนที่เชื่อมต่อกันด้วยเอ็นและกล้ามเนื้อค่ะ โครงสร้างที่สำคัญของกล่องเสียงได้แก่ 1. กระดูกอ่อนไทรอยด์นะคะ กระดูกอ่อนไทรอยด์เป็นส่วนที่นูนออกมานะคะ จะเรียกว่าลูกกระเดือกค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะ เป็นกระดูกอ่อนคริคอยด์ค่ะ อยู่ฐานของกล่องเสียง ทำหน้าที่เป็นโครงสร้างรองรับค่ะ ต่อมานะคะ จะเป็นฝาปิดกล่องเสียงค่ะ ฝาปิดกล่องเสียงจะอยู่บริเวณนี้นะคะ มีลักษณะคล้ายใบไม้ค่ะ เมื่อเรากลืนอาหารนะคะ ฝาปิดกล่องเสียงจะกดลงมาปิดช่องทางของหลอดลมค่ะ ป้องกันไม่ให้อาหารหรือของเหลวตกลงไปค่ะ ต่อมาเป็นเส้นเสียงนะคะ เส้นเสียงเป็นผังผืดบางๆ ที่สามารถสั่นสะเทือนเมื่อมีอากาศจากปอดผ่านออกมาทำให้เกิดเสียงค่ะ การทำงานของกล่องเสียง เมื่อเราหายใจเข้าออก กล่องเสียงจะเปิดกว้างเพื่อให้อากาศผ่านเข้าไปสู่ปอดค่ะ เมื่อเราพูดกล้ามเนื้อในกล่องเสียงจะปรับความตึงของเส้นเสียง เสียงที่เกิดขึ้นก็จะแตกต่างกันออกไป เสียงต่ำ เสียงสูง เสียงดัง เสียงเบา นอกจากกล่องเสียงจะทำหน้าที่สร้างเสียงแล้ว ยังทำหน้าที่ป้องกันระบบทางเดินหายใจ โดยปิดกั้นไม่ให้อาหารหรือน้ำตกลงไปในหลอดลมค่ะ ดังนั้นแล้วนะคะ กล่องเสียงจึงไม่ใช่แค่ทางผ่านของอากาศ แต่ยังมีบทบาทสำคัญต่อการสื่อสาร และการป้องกันร่างกายจากสิ่งแปลกปลอมอีกด้วยค่ะ
ปอดหรือ lung ค่ะ ปอดเป็นอวัยวะคู่ที่อยู่ในช่องอกด้านซ้ายและด้านขวา มีลักษณะเป็นเนื้อฟองน้ำที่มีความยืดหยุ่นสูง หุ้มด้วยเยื่อบางๆเรียกว่าเยื่อหุ้มปอดหรือเพลูรา ซึ่งช่วยลดแรงเสียดทานเวลาปอดขยายและหดตัวค่ะ โครงสร้างของปอดนะคะ ปอดขวาจะมีทั้งหมด 3 กลีบค่ะ ส่วนปอดซ้ายจะมีทั้งหมด 2 กลีบค่ะ เนื่องจากต้องเว้นที่ให้หัวใจด้วยค่ะ เมื่ออากาศเข้าสู่ร่างกายจะผ่านหลอดลมใหญ่ แยกออกเป็นหลอดลมหรือบรอนไคเข้าสู่ปอดค่ะ จากนั้นแตกแขนงเล็กลงเป็นหลอดลมฝอยหรือบรอนไคโอ ไปสิ้นสุดที่ถุงลมหรือแอลวีโอไลซึ่งมีเครือข่ายเส้นเลือดฝอยห่อหุ้มอยู่ค่ะ การทำงานของปอดนะคะ ที่ถุงลมจะเกิดการแลกเปลี่ยนก๊าซ โดยออกซิเจนจะเข้าสู่เส้นเลือดและคาร์บอนไดออกไซด์จะถูกขับออกค่ะ กล้ามเนื้อกระบังลมหรือไดอะแฟรมมีความสำคัญในการหายใจ โดยหดตัวเพื่อดึงอากาศเข้าและคลายตัวเพื่อดันอากาศออกค่ะ ดังนั้นปอดจึงเป็นอวัยวะหลัก ที่ทำให้ร่างกายของเรามีออกซิเจนใช้ และสามารถขับของเสียออกได้ค่ะ
ค่ะความสัมพันธ์ของปอดและกล่องเสียงนะคะ เราจะเห็นได้ว่าปอดและกล่องเสียงค่ะทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิดนะคะ โดยอากาศจากภายนอกจะเข้าสู่กล่องเสียงลงไปยังหลอดลมและปอดค่ะ เพื่อใช้ในการแลกเปลี่ยนก๊าซนะคะ อากาศที่เข้าสู่กล่องเสียงค่ะ ก็จะสามารถทำให้เราเปล่งเสียงสื่อสารและร้องเพลงได้ค่ะ
ความผิดปกติของปอดและกล่องเสียง เช่น ปอดอักเสบ หลอดลมอักเสบ หอบหืด วัณโรคปอด และกล่องเสียงอักเสบค่ะ เกิดจากการติดเชื้อ หรือการทำงานผิดปกติของระบบหายใจ ทำให้หายใจลำบาก ไอ เจ็บคอ และเสียงแหบค่ะ หากไม่รักษา อาจทำให้ร่างกายของเรารับออกซิเจนไม่เพียงพอ และเกิดภาวะแทรกซ้อนรุนแรงได้ค่ะ
แนวทางการดูแลปอดและกล่องเสียงนะคะ เราควรเน้นไปที่การป้องกันปัจจัยเสี่ยงค่ะ เช่น ควันบุหรี่ ฝุ่นมลพิษ และการใช้เสียงมากเกินไป รวมทั้งการรักษาโรคพื้นฐาน เช่น ภูมิแพ้ โรคทางเดินหายใจเรื้อรังให้หายขาดและสามารถควบคุมได้ดีค่ะ นอกจากนี้เราควรตรวจสุขภาพปอดและระบบทางเดินหายใจค่ะ การปฏิบัติตามแนวทางเหล่านี้นะคะ ก็จะช่วยให้เราลดอาการเกิดโรค เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของปอดและกล่องเสียงค่ะทำให้เราหายใจได้สะดวกและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ
การดูแลสุขภาพที่ดี คือ หลีกเลี่ยงควันฝุ่น รักษาความสะอาด ออกกำลังกาย และพักเสียงให้เพียงพอค่ะ หากระบบนี้บกพร่องอาจเกิดโรคทางเดินหายใจ เช่น ปอดอักเสบ หอบหืด หรือกล่องเสียงอักเสบ สรุปนะคะ ปอดและกล่องเสียงทำงานร่วมกันในระบบหายใจ เพื่อรับออกซิเจน ขับคาร์บอนไดออกไซด์ และช่วยในการเปล่งเสียงค่ะ
กลุ่มพวกเราขอจบการนำเสนอเท่านี้ค่ะ